นักเตะลิเวอร์พูลร่วมไว้อาลัยดิโอโก้โจต้าที่แอนฟิลด์ ครอบครัวของดิโอโก้โจต้าพร้อมด้วยนักเตะและทีมงานของลิเวอร์พูลได้ร่วมกันไว้อาลัยแด่ผู้เล่นหมายเลข 20 ที่อนุสรณ์สถานบริเวณแอนฟิลด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เครื่องบรรณาการแด่โจต้าและ Andre ซินวา น้องชายของเขาได้เพิ่มขึ้นอย่างมากในหลายวันที่ผ่านมา นับตั้งแต่การจากไปอันน่าเศร้าของทั้งคู่ โดยมีสิ่งของที่ระลึกที่น่าซาบซึ้งใจวางเรียงรายอยู่เคียงข้างดอกไม้ ผ้าพันคอ คอนโทรลเลอร์เกม และอื่นๆ อนุสรณ์สถานซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับอัฒจันทร์หลัก ได้มีอดีตและปัจจุบันของนักเตะเข้ามาเยี่ยมชม และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นักเตะทั้งทีมได้มารวมตัวกับครอบครัวของโจต้าเพื่อแสดงความเคารพ รูเต้ภรรยาของโจต้าและพ่อแม่ของเขาได้ชมเครื่องบรรณาการและภาพจิตรกรรมฝาผนังใกล้เคียง ขณะที่สมาชิกในทีมแต่ละคนได้วางดอกกุหลาบสีขาวและสีแดง เพื่อระลึกถึงโจต้าและ Andre ทีมมาถึงจากสนามฝึกซ้อม โดยภาพและวิดีโอที่สโมสรเผยแพร่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ขณะที่นักเตะปลอบโยนกัน และใช้เวลาชมเครื่องบรรณาการต่างๆ โมซาลาห์ เวอร์กีฟซานได อลิสซอง ลุยส์ ดีอาซ ฮาวิเอเลียต และนักเตะใหม่ของสโมสรต่างก็อยู่ในภาพ ขณะที่อาร์เนอร์สล็อตและทีมงานของเขาก็ได้วางดอกไม้ด้วย การมาเยือนของพวกเขาเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่สโมสรจะประกาศว่าจะยกเลิกการใช้เสื้อหมายเลข 20 ในทุกระดับหลังจากปรึกษาหารือกับครอบครัวของโจต้าเพื่อเป็นเกียรติยศอันยั่งยืนแด่อดีตกองหน้าชาวโปรตุเกส ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ฟุตบอลของ FSG กล่าวอย่างซาบซึ้งใจในแถลงการณ์ว่า ด้วยการยกเลิกหมายเลขเสื้อนี้ เรากำลังทำให้มันเป็นอมตะ และจะไม่มีวันถูกลืมเลือน ดิโอโก้เข้ามาร่วมกับเราในปี 2020 เขาพาทีมคว้าแชมป์หมายเลข 20 และเขาสวมใส่หมายเลข 20 ด้วยความภาคภูมิใจ เกียรติยศ และความรัก สำหรับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเขาจะเป็นหมายเลข 20 ของเราตลอดไป โจต้าและ Andre จะได้รับการไว้อาลัยก่อนเกมกระชับมิตรปรีซีซั่นนัดแรกกับเพรสตันในวันอาทิตย์นี้ หลังจากที่การแข่งขันได้รับอนุญาตให้ดำเนินต่อไป ภายหลังการหารืออย่างละเอียดระหว่างทั้งสองสโมสร เพรสตันได้ขอให้แฟนบอลทุกคนนั่งประจำที่ภายในเวลา 14:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็น 15 นาทีก่อนเริ่มเกม เนื่องจากนักร้องคลอเดียโรสแม็กควายจะขับร้องเพลง Can't Help Falling in Love ของ Elvis Presley และเพลงประจำสโมสรลิเวอร์พูลอย่าง You Never Walk Alone ตัวแทนของลิเวอร์พูลและเพรสตัน ซึ่งน่าจะรวมถึงกัปตันทีมเวอร์จิลฟานไดค์จะวางพวงหรีดหน้าฝั่งทีมเยือน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อบิลแชงคลีย์คอป สนามดีฟเดลจะยืนไว้อาลัย1นาที ก่อนเริ่มเกมเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในอังกฤษ ขณะที่เครื่องบรรณาการจะถูกแสดงบนจอขนาดใหญ่ และจอ LED ริมสนาม ทั้งผู้เล่นลิเวอร์พูลและเพรสตันจะสวมใส่ปลอกแขนสีดำเพื่อรำลึกถึงการจากไปของโจต้าและน้องชายของเขา